พูดไม่ทันขาดคำครับ ดูพวกแม่งครับ ไอ้สัตว์เขาบอกห้ามถ่ายรูป
อูนี่นี่
อูนี่นี่ถึง PokéStop ที่สองแล้วเลี้ยวซ้ายปะจะจับแมนกี้ให้ได้ ดูดิข้างหลังเหมือนเหมือนไฟไหม้เหมือนนิวเคลียร์ลงเหมือนอะไรทุกอย่าง
นี่นะครับ
How long you been here?
กลางคืนตัด งานกลางคืน
It was like hundred fifty quid cheap.
Right, right.
But I wanted like here looked really sick, so I was like, I want to spend like a whole day here and do some shit tomorrow,
Nice. Right.
and then get down to Wellington and spend like three or four days there, and then
แม่ง แม่งมันคุยอะไรกันวะ
head back.
Shit.
สวัสดีเช้าวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของนิวซีแลนด์นะครับ จริงๆไม่เช้าแล้วตอนนี้บ่ายแล้ว เพราะว่าผมนอนเกินสิบชั่วโมง <laughs> ป่วย ขอยาฝรั่งกินจนส่างไข้แล้วก็ออกมาครับ เป้าหมายของเราคืออะไรครับวันนี้ ไปสวนครับ เมื่อเช้าผมนั่งเช็คหมดแล้วว่าที่ไหนที่มันมีโปเกมอนเยอะๆบ้างสรุปก็คือว่าโอกาสที่จะจับได้แกงก้าเนี่ยไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยไม่ว่าเป็นเว็บไหนก็ตามที่บอกตำแหน่งโปเกมอนนะผมไม่สามารถหาได้เลยว่าไอตัวแกงก้าหรือการูด้าเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเว้ยนั่นแหละแม่งไม่มีปล่อยที่ออสเตรเลียก็ไม่มีที่นิวซีแลนด์ก็ไม่มี หรือว่าเราหาไม่ดีก็ไม่รู้แต่ก็นั่นแหละครับไป garden กันเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน จะได้กินยา เมื่อคืนนอนประมาณห้าทุ่มตื่นประมาณแปดโมงเช้ามาอาบน้ำกินขนมปังผสมน้ำผึ้งแบบสูตรคนจน แล้วก็กินยาแล้วก็นอนต่อยันตอนเนี้ยครับบ่ายสามแล้วว่ะโอกาสหาโปเกมอนหายากมัน เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยคาปิกอนสนอแลกอยู่ตรงไหนอะชิบหายแล้ว โอ้ต้องรีบแล้วจังหวะนี้โอ้หายป่วยเลยหายป่วยเลยเหลืออีกหนึ่งนาทีว่ะเบส
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
โห
ยิมสีแดงอยู่ด้านขวาเดินตรงไปโอเคตรงไปตรงนี้ ตรงนี้เลยไป
เดี๋ยว
ด่วนเหลืออะไรอีกหนึ่งนาที
กดปุ่มก่อนกดปุ่มก่อน
ไม่กดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไฟแดงอยู่เลย
ไปไปจังหวะนี้ไปแล้ว
ทันไหม
มันหายไปแล้วอ่ะ
ไม่ทันเหรอ
มันหายไปแล้วอ่ะ มันหาว่ากูได้วิ่งดูฟ้าอีกมันหายไปแล้วว่ะ เชี่ยเอ้ย
เสียใจ
เสียใจคาปิกอน อ่าอดได้คาปิกอนนิวซีแลนด์เดี๋ยวมันต้องโผล่มาอีกแหละ โอ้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 อีกแล้วมาอยู่ที่นี่ไข่แตกไปประมาณเกือบยี่สิบใบได้
ได้ยินเสียงแล้วรู้เลยว่าอะไร
เออโอ้เกียรติซูแบทโอ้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  โอ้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 มายาวๆครับจังหวะนี้ เออ <laughs> ชอบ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 ได้ candy เยอะดี โอ้ยแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้า candy เองเออแตกอีก แตกอีกแตกอีกไข่แตกทีละสามฟอง เอ้ยอีวักอีวักอีวักตัวนี้ดีแต่ท่าไม่ดีเมื่อกี้ถ้าเราดูตาม
เฮ้ย
map แล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีโปเกมอนที่เราต้องการเลยมีฟูจิกิราเนะแค่นั้นแหละเออไปเถอะ ไอ้น้ำไม่ขุ่นซะทีเดียวมันใสจนเห็นเท้าอ่ะเห็นป่ะเห็นเท้า ปีปูมันอยากเล่นกับเราหรือว่าอะไร
ใช่มันมาเออมันมาหาเราเนี่ยมันอยากเล่นกับเรา
นะถ้าเราหย่อนเท้าลงไปล่ะ
ไปเลย
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ปูพี่ปู
หนีเฉยอ้าว
ฮัลโหลฮัลโหล ปิ้วปิ้วปิ้ว อาจจะต้องพูดภาษาอังกฤษมันถึงจะเข้าใจ Come on come on guy come on พี่ปูพี่ปู ดูขนมันแบบเป็นเกลียวๆตรงตูดเห็นไหมสวยงามมากพี่ปูพี่ปู
เออ
พี่ปูตัวมันลอยน้ำด้วยตัวของมันเองอะลอยน้ำได้ไงวะคือคือให้ให้มันจมน้ำมันก็คงไม่จมอะมันเหมือนเป็นลูกโป่งยังไงก็ไม่รู้ มีลมอยู่ข้างในตัวมันมั้งโปเกมอนริมแม่น้ำไม่มีอะไรเลย มีเคอร์ตปี้อยู่
อืม
กับโกดักแค่นั้นเองอะแล้วก็โปเกสต็อปโคตรน้อยจับหนอนไปพลางๆก่อนแล้วกัน โอ้หนอน ซี พี สิบห้าชอบเลยจับง่ายคือถ้าเกิดว่าเจอพวก ซี พี แบบหนอน ซี พี สองสามร้อยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปจับมันนะครับวิ่งหนีไปเลยเพราะว่ามันเปลืองถ้าเจอพวก ซี พี น้อยๆแถบเขียวๆเงี้ยชอบเลยจับง่ายเราก็จะได้ตัวมา อีโว เยอะๆนั่นเองหลังจากเราจับโกดักตัวล่าสุดไปนะครับทำให้เราได้ห้าร้อยโปเกมอนแล้วนี่มาที่นิวซีแลนด์นี่จับไปเยอะมากเลยเนี่ยห้าร้อยตัวแล้วเหรอห้าร้อยตัวคิดเป็น อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่วะมหาศาลมากใช่มีน้องบอกว่าทำไมพี่เลเวลสูงจังไปทำอะไรมาก็เนี่ยแหละครับคุณจับโปเกมอนทั้งวัน <laughs> เล่นโปเกมอนทั้งวันว้ายบินเฉียบหัว โอ้มันอะไรกันนักกันหนาไปไหนต่อวะไปสวนใช่ไหม
อีกส่วนหนึ่ง
เผื่อจะมีอะไรให้จับแปลกๆใหม่ๆบ้าง
ดูสนุกเนาะ
โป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 นิวซีแลนด์
ปะโปะ ปะโปะปะโปะ
เอาละครับ ทุกคนครับ มีโปเกมอนสองตัวที่ผมอยากได้ครับ เคซี่กับบูเบอร์ครับ มันอยู่ตรงไหน โอ้ โอ้ ตรงนี้มีโปเกมอนที่อยากได้อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้มีคุไซฮานะด้วย แต่ว่าแถบนี้เราจะหาอยู่ว่าบูเบอร์อยู่ตรงไหน อ่า ได้โปรด สแกนหาไวๆได้ไหม อ่า เจอบูเบอร์แล้วหนึ่ง บูเบอร์อยู่ที่โปเกสต็อปด้านหลังเรา โปเกสต็อปด้านหลังเรา ไปตรงนู้น ย้อนกลับ เดินย้อนกลับไป ยังไง มันอยู่ตรง playground playground นั่นแหละครับ น่าจะอยู่ที่เสานี้ เดี๋ยวนี้วง Playground หายไปไหนแล้ววะ เป็นวงที่ผมชอบมากเลย ไปครับ เราจะไปจัดการกับบูเบอร์ครับ วันนี้เราพลาดสนอแลกไปแล้วคาปิกอนไม่ได้แล้ว ก็จะเอาให้ได้สักตัวหนึ่งที่เราอยากได้ จริงๆบูเบอร์ผมมีอยู่แล้วนะ เนี่ยบูเบอร์มีแล้ว อ้าว อัพเต็มแล้วนี่หว่า แล้วกูจะไปจับทำไมวะเนี่ย แถม ไอ วี ก็เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบด้วย แต่ไม่รู้อะลองไปดูก่อนแล้วกัน อยู่ดีๆมันก็หายไป หายไปหมดเลย <laughs> ทุกอย่าง ทุกอย่างหายไปหมด ใน map ของเบสยังมีอยู่ฮะ อ่ะ กลับมาละ มี มีอยู่ในเลนส์โอ้เหนื่อยกับการที่หาโปเกมอนแล้วแบบ อ่า เจอแล้ว เจอแล้ว อะไรวะ Pokemon box is full the fuck ทำไมอ่ะ Pokemon box full เหรอ ลาก่อนจ้าอีวี มาครับ ดู ซี พี ครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ฉันไม่ปล่อยให้แกหนีไปหรอก อีบูเบอร์ โอ้ ไม่ถึง โอ้ โดดหนี โอ้ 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 โอ้โห วกฟรีเว้ย อะไรวะโยนไม่ถึงได้ไงวะเนี่ย ตัวตัวอีกที เรียบร้อย เย้กาชากาชาแมกมาวอสคอร์กำลังดี
เคซี่ไม่มีในแผนที่แล้วอะ
เคซี่มีสี่นาที
ตรงไหนจ๊ะ
จำท่าเรือตรงนู้นได้ไหม
เออเออ
โอเค สต็อปที่มีท่าเรือตรงนู้น
อ่า
เลยไปอีก หลุดจากสวนนี้ไป ไปรีบวิ่งเลยโอ้เฮลิคอปเตอร์
ไป
บ้านใครวะเนี่ย มีเครื่องบินส่วนตัวด้วย
จริงมาก
โคตรรวย ลงจอดไว้อย่างนี้เลย ผมเดินมาตำแหน่งที่เคซี่น่าจะอยู่แล้ว จันเบสเจอยัง
เจอแล้วจับแล้วครับ
เจอแล้ว <laughs> แล้วกูล่ะ
จับแล้วด้วย
หายไปไหนหมดเนี่ย หายไปไหนหมดเนี่ย
ไป
ไม่ได้นะ เออโคลัสโคลัสเจอโคลัสเออเคซี่หายไปแล้ว
เคซี่อยู่แถวโบสถ์อะที่เจอ
เคซี่หายไปแล้วเพื่อนๆ อยู่โบสถ์นี้ใช่ไหม
ใช่
เคซี่หายไปแล้วอะอะไรวะ อีกแล้วเหรอ กูนกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มันหายไปจากแมปแล้วอะ อะไรวะ เจอ เจอแต่หนูไอ้หากเอ้ย แม่งหายไปละ โอ้ ชาตินี้เราจะได้เจอกันอีกไหม เคซี่ ถ้านายยังอยู่นายจงโผล่มา โอ้ โอ้เซ็ง โอ้เซ็ง โอ้เซ็งโอ้โอ้โอ้อีกแล้ว วันนี้ไข่แตกไปสี่แล้วเนี่ย
เดิน
อ้า อ๋อโอ้ ซี พี หกร้อยสิบสี่โอ้ ดูท่าก็ท่าสายยาสายพิษก็โอเคอะใช้ได้
ระระวัง
ว่ายจักรยานเฮ้ยนี่มันกางเกงซื้อจากไทยชัวร์
รู้ได้ไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
กางเกงนี้ขายที่เชียงใหม่กับเชียงรายถนนคนเดินบนดอยสุเทพก็มีขายฝรั่งนี่ซื้อที่ไทยแน่นอนฮะ
ใช่
ชัวร์ป้า
It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend.
ครับถึงแล้วถึงสวนสาธารณะที่ไอ้เบสบอกว่าเราน่าจะมาจับโปเกมอนที่นี่ครับเหมือนไฟป่าลุกลามมากเลยอะเป็นที่ที่ไม่น่าจะมีโปเกมอนอยู่ได้แน่นอนเดี๋ยวให้ดูในมือถือนี่ครับดูตรงนี้มีแค่ ยิม หนึ่งอันนั่นคือยิม นั่นคือยิม
ยิม
มีไคริวกับเกราโดสเฝ้าอยู่ ส่วนตรงนี้ ไม่มีโปเกสต็อปอะไรเลยไม่มีเลยแต่เข้าไปดีกว่าเที่ยวเอาหนุกเอาขำๆตอนนี้จะไม่จับโปเกมอนละเพราะไม่น่าจะมีโปเกมอน โอ้ เบสเอามือจิ้มลงไปดิ
โอ้
ร้อนมาก
ร้อนจีเลย
ต้มไข่ได้อะ
เออ
สุกมากลองมองไปข้างหลังแบบที่นี่นี่ถ้าเกิดว่าถีบใครลงไปนี่ตายแน่นอนฮะถ้ามีใครที่เกลียดขี้หน้าเนี่ยเอามายืนตรงนี้แล้วถีบลงไปเลยจะได้ตายได้เลย <laughs> อยากฆ่าใครปุ๊บเอามายืนแล้วถีบลงไปเลยฮะ คิดถึงซานขึ้นมาทันทีเลย อยากจะถีบแม่งลงไปทันที <laughs> โอ้ดินแดนแห่งนี้จะมีควยคิงหรือไม่เดี๋ยวลองสแกนเล่นๆดูเผื่อว่ามันจะมีควยคิงสักตัวไม่มีโปเกมอนเหลือรอดเลยมึงดูดูดิพื้นมันลอกเป็นแผ่นๆเลยเหมือนเป็นตะไคร่น้ำที่แบบอยากจะขึ้นในน้ำนี้แต่ขึ้นแล้วทนไม่ไหวก็เลยโดนลอกออกมาดูดิน่ากลัวมากเลยลอกเป็นแผ่นๆเก็บกลับบ้านได้ไหมเนี่ย หรือมันคือสาหร่ายวะทำไมมันถึงลอกอย่างเงี้ยรู้แต่ควันเยอะมากนู่นนู่นก้อนใหญ่มาแล้วควันก้อนใหญ่มาแล้ว
เออมาแล้ว
อะไรทำให้มันร้อนได้ตลอดปีขนาดนี้วะ น่าจะรักษาโรคหวัดได้ดี โอ้ย
อ่ะ
โอ้ย
โอ้มองไม่เห็นแล้วอะมองไม่เห็นมึงเลย
โอ้สุดยอดหน้ากล้องมัวครับ
โอ้
หน้ากล้องมัวมากมัวมากไม่ไหวแล้วโอ้โอ้
เออ เออ
โอ้ยแค่วันนี้กี่ฟองแล้ววะ โอ้ โอ้ แอแอลาก่อยแคลป ซี พี สูงก็ไม่เอาอยู่ดีแคลปเนี่ยเป็นตัวที่ซาโตชิจับมาได้โดยการที่ไม่ใช้โปเกมอนตีเลยครับเอากิ่งไม้ให้แคปหนีบแล้วก็ <laughs> แล้วก็โยนบอลใส่แล้วก็เอาแคปเนี่ยไปสู้ในโปเกมอนลีกแล้วเสือกชนะด้วยโคตรเทพแคปนี่เป็นตัวที่พระเอกใช้ในภาคแรกนะฮะ ความรู้เพิ่มเติม
ครับตาม guidebook ท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องมากินอาหารไทยร้านนี้ให้ได้นะครับมันชื่อร้านว่า Amazing Thai ซึ่งนี่คือต้มยำกุ้งในราคา สิบจุดห้า ดอลลาร์หรือประมาณ สามร้อย บาทเชี่ย มีกุ้ง สาม ตัวกับถ้วยที่แม่งเล็กกว่าข้าวอีก <laughs> แม่งงกที่ผาย อันนี้ต้มยำทะเลไอเบสนี่ดูสิ ต้มยำทะเลนะฮะโอ้หอย หอยใหญ่มากหนึ่งชิ้นกับปลาหมึกกับหนึ่งกุ้ง แค่นั้นที่เหลือเห็ดทั้งนั้นเลย ยำแบบยำธรรมดาเนี่ยยี่สิบสองดอลลาร์ประมาณห้าร้อยกว่าบาทข้าวผัดห้าร้อยบาท แพงมากไหนเอาชิมให้หายคิดถึงดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันเป็นรสชาติที่ปรับให้ฝรั่งกินแล้ว ไม่ใช่ อย่างรุนแรง
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย <laughs> นั่นแหละครับ ขอตัวทำใจกินข้าว ไม่ใช่เลย เรากำลังไปจุดที่มีโปเกสต็อปสามจุดเรียงกันนะฮะ เป็นแหล่งชุกชุมของโปเกมอน เราจะทำการเปิด lure ที่นู่น แล้วดูว่า ลูกอมกระเด็น แล้วดูว่ามีฝรั่งมาติดกับเรากี่คน ไป หนาว ไม่ป่วยก็บ้าแล้ว ครับ ตอนนี้เราเปิดเสาแล้วนะครับ ทั้งหมดสามเสาด้วยกัน ดูว่าจะมีฝรั่งมากี่คน มีโปเกมอนมาเยอะมาก นั่งฟาร์มรัวๆ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นใครมา เดี๋ยวจะให้ดูสภาพอากาศ โรโตรัว แปด องศาครับ
แปล
ที่ที่เราอยู่ แปด องศา โปเกมอนเพียบเลย แต่ยังไม่จับโปเกมอนเลยครับ มีคนมาแล้วครับ แต่ไม่ได้ติดกับเราแน่นอน คนนี้ไม่น่าจะติดกับเรา เท่าที่เห็นคือมีรถมาจอด ตรงนี้ประมาณสามคันหลังจากที่เราเปิด lure แล้ว อ่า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 นั่นนั่นนั่น
นั่นไงนั่นไง
ชัดเลยชัดเลย
เฮ้ยจริง
เล่นมือถือข้ามถนน
ใช่เลย
มาแล้วฮะ สองคน ใช่แล้ว
เล่นมือถืออยู่
ฝรั่งติด ฝรั่งติดกับเรานะครับ ขับรถมาจอดเลยทีเดียว ฝรั่งติดกับเรา เฮ้ย อ่า
เอ้ย
Do you play Pokemon Go? Pokemon Yeah. เล่นโปเกมอนเลย คือฝรั่งที่นี่เนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่รู้ทำไมชอบกล้องมาก เวลามีกล้องมา เอ้ย ถ่ายกูลง YouTube สิ ถ่ายกูลง YouTube สิ แล้วบอกเราเป็นยูทูบเบอร์ โอ้ย ถ่ายฉันลงหน่อย ถ่ายฉันลงหน่อย นู่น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 เสื้อขาว เสื้อขาว
เสื้อขาว
เสื้อขาวมา ดูจออย่างนี้ ชัดเลย
ชัดเลย
ชัดเลยเสื้อขาว อ๋อ แต่สองคนไม่ได้เล่นโปเกมอนว่ะ แต่เสื้อขาวนี่เล่นแน่นอน
เอาเหรอ
เรามาได้แปดคน พนักงานที่นี่เล่นไหมเนี่ย ดูดิ แอบดูดิ
จะเล่นจริงเหรอวะเวลางานนะเว้ย
ไม่เล่นเลยเขาไม่เล่น โอ้โห มีแต่นกกับหนู นู่นนู่นมีรถมาจอดหนึ่งคัน
ตรงนู้นเหรอ
มีรถมาจอดหนึ่งคัน ใช่ รถกระบะ เห็นปะ
เออเออเออ
ไปดูกัน
ใช่ไหมใช่ว่ะ
ชัดเลย ชัดเลยจอแสงสีเขียวๆฟ้าๆสะเด้งสะท้อนขึ้นหน้า
มึงมายืน
จริงๆก็ไม่ต่างจากสยามพารากอนหรอกฮะ แต่ตรงนี้มันได้ feel กว่า มันหนาวกว่า
มันจับยากกว่าที่ไทยเพราะว่ามือคุณจะแข็ง
มือ มือแข็งเราก็ยังจับเรื่อยๆนะฮะโปโปะก็มาเรื่อยๆ มีรถมาจอดเพิ่มอีกคันหนึ่งแล้วฮะ ที่นี่มันไม่เหมือนไทยตรงที่มันหนาว เขาเลยต้องอยู่ในรถกัน ซึ่งเห็นป่ะรถรถมาจอดไฟยังติดอยู่เลยยังไม่ดับรถ ชี้ไปที่รถหน่อยเอากล้องชี้ไปที่รถกล้องกดมือถือด้วย สิบสองคนแล้วครับสิบสองคน เปิดรัวสามเสาล่อมาได้สิบสองคน
เหี้ย
เราอาจจะถ่ายให้ดูตรงๆไม่ได้นะครับ ต้องถ่ายผ่านหลังผมไป เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ากฎหมายของที่นี่เนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่า การที่เราเอากล้องไปส่องเขาเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้ไง โอเคครับ สรุปว่าเราก็สามารถล่อคนเข้ามาที่รัวของเราได้ถึงสิบกว่าคนนะครับ <laughs> บ่งบอกว่าประเทศไทยเราไม่ได้บ้าโปเกมอนอยู่แค่ประเทศเดียวครับ ตอนนี้ผมก็เลเวลยี่สิบแล้วนะครับ ผมว่าจะขอตัวไปฟาร์มก่อน บางทีเราอาจจะไปหลบหนาวสักที่หนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงโปเกมอนสามเสานั่นแหละ เราสายนายทุนเลยฮะ เราไม่มีแบบว่าสายฟรีอะไรทั้งนั้นครับ สายนายทุน เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วเราไม่อยากจะเสียเวลากับการมาที่นี่นะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้ โคตรป่วย <coughs> อยู่ได้แป๊บนึงก็คงต้องกลับแล้วแหละครับ ตัวเริ่มร้อนแล้ว โอเค บ๊ายบาย เจอกัน